สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภนะคะ กลับมาพบกับพลอยในช่อง ploy19 tarot คลิปนี้เป็นความรักของคนที่มีปัญหามีประเด็นชาวราศีพฤษภนะคะ ใครไม่มีปัญหาไม่มีประเด็นความรักดีอยู่แล้วข้ามคลิปนี้ไปเลยค่ะ ไม่เหมาะกับความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณ เดี๋ยวเป็น mindset ที่ไม่ดีไปหวาดระแวงกันเนาะนะคะเรื่องราวพวกนี้อยู่ประจำวันที่ 16 ถึง 31 ตุลานะคะชาวราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาถึง 14 มิถุนาแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ไทยนะคะคุณสะดวกดูแบบตะวันตกรับคณาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์สามารถดูได้หมดเลยค่ะ เลือกที่ตรงกับคุณ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะคะ อย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้น อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้เลยค่ะ ทิ้ง ID Line ไว้ให้แล้วนะ ราคาค่าครูนะคะก็มีแบบ 300 บาท 20 นาทีดูดวงของเราคนเดียวอ่านเรื่องราวความเป็น ไปในช่วงนี้นะคะก็คือการงานการเงินสุขภาพทั่วไป ถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่คุณมีคู่กรณี อยากดูดวงเราแล้วก็คู่กรณีของเราก็คือแฟนเราเนี่ยค่ะ500 บาทนะคะ30 นาทีเปิดให้ 2 ดวงนะคะก็แอดไลน์มาได้เลยค่ะ ใครอยากเรียนอ่านไพ่พลอยก็รับสอนอ่านไพ่นะคะ อ่ะมาเริ่มกันเลยค่ะ นะคะมาเริ่มกันเลย รูปแบบความสัมพันธ์ของพวกคุณชาวราศีพฤษภช่วงนี้ทะเลาะกันขัดแย้งกันห้ามไม้เท้านะคะห้ามไม้เท้า ขัดแย้งปัญหายุ่งเหยิงนะแต่ก็ยังคงต้องไปกันต่อแบบเหนื่อยๆไปกันแบบนะคะแล้วก็รู้สึกว่าทุกวันนี้ ทุกอย่างมันขาด หายไปเคยดูมั่นคงคิดว่าเราจะไปด้วยกันได้ดี ความสัมพันธ์ที่มันเหมือนครอบครัว แต่มันเหมือนรู้สึกว่ามันลดลงแล้วพวกคุณอาจจะเกี่ยวข้องกันด้วยงานทำงานที่เดียวกันหรือมี กิจการร่วมกันนะบางคู่บางคนเนี่ยมีครอบครัวอยู่แล้ว หรือต่างคนต่างมีครอบครัวนะก็เข้ามาเกี่ยวข้องกันนะความสัมพันธ์มันก็ดูยืดเยื้อนิดนึงนะคะแล้วก็ อาจจะมีชาวราศีธนูมาเกี่ยวข้องนะ เหมือนคุณอาจจะต้องยังเชื่อมโยงกันทำงานด้วยกันหรือว่าก็พยายามปรับอะเนาะมันมีเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วการพัฒนาความสัมพันธ์มันก็เลยไปได้ช้าแล้ว อย่างที่บอกอะค่ะ ดูห่างกันไปเรื่อยๆ ดูทำอะไรที่มันเหมือนลดลงไปเรื่อยๆ ความมั่นคงในความสัมพันธ์มันเริ่มไม่ค่อยมีนะคะขอดูชาวราศีพฤษภหน่อยค่ะเดี๋ยวขอพลังงานให้กับชาวราศีพฤษภนิดนึงนะคะ ดูว่าชาวราศีพฤษภเป็นยังไงบ้าง ขอไพ่5ใบJudgment อัศวินดาบนะคะแล้วก็เด็กถือดาบ6ถ้วย แล้วก็ หนึ่งไม้เด็กถือไม้นะคะไพ่พลังงานบอกว่าในอดีตที่ผ่านมาก่อนหน้านี้พวกคุณอาจจะมีความสัมพันธ์กันมานานนะอาจจะเป็นคนที่รู้จักกันมานานเรียนด้วยกันนะคะเป็นคนเก่าที่เคยรู้จักกันหรือไม่มีคนเก่าคนใดคนหนึ่งของคุณหรือของเขาเนี่ยชาวราศีพฤษภกลับเข้ามานะคะไพ่บอกว่า judgment นะคะเป็นตัวตนของคุณเหมือนช่วงนี้คุณจะมีเกณฑ์ได้รับรู้หรือการปลดปล่อยโอกาสอะไรบางอย่างนะแต่มันเป็นโอกาสที่มาพร้อมกับอัศวินดาบแล้วก็เด็กดาบเหมือนจะได้รู้อะไรที่มันรู้สึกว่ามันแย่นะคะเหมือนคุณอยากแบบ มันทำให้อารมณ์คุณไม่ดีนะคะทั้งความคิดทั้งจิตใต้สำนึกมันเป็นทั้งอัศวินดาบและเด็กถือดาบนะพยายามที่จะแบบ ช่วงนี้ต้องระวังคำพูดหรือความคิดของตัวเองนะมันจะไปเร็วมันจะหงุดหงิดง่ายหรือมีอารมณ์ที่มันแบบ ค่อนข้างเยอะนะคะชาวราศี พฤษภเนาะจิตใต้สำนึกก็เป็นเด็กถือดาบก็แบบอยากจะพูดอยากจะสื่อสารนะคุณนึกถึงความรู้สึกเก่าที่มันเคยดีอะนะคะแต่วันนี้มันรู้สึกว่า มันจะเป็นไปได้หรอมันจะเป็นไปอีกได้หรออะไรเงี้ยความรู้สึกว่าเหมือนถ้าจะให้ความรู้สึกที่กลับมาหรือเขากลับมาเหมือนเดิมอ่ะมันก็ค่อนข้างยากเนาะทีเนี้ยมันเหมือนกับมองย้อนไปอ่ะมันรู้สึกดีมากๆกับความสัมพันธ์นี้ในอดีตแต่วันนี้มันคือเจือจางแล้วก็มีแต่ปัญหาบางคนทะเลาะกันใช้คำพูดแบบทิ่มแทงกันนะแล้วก็คุณก็เจอ ตัวตนของคุณ แนวโน้มมันคือเด็กถือไม้เหมือนคุณกำลังแบบโฟกัสที่สิ่งอื่นโฟกัสที่การงานหรือกำลังจะขยับ เปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางอื่นนะคะเนาะอ่ะเพราะว่ามันอะไรเพราะว่าอยู่แบบอารมณ์มันเหมือนไม่ได้เลยทั้งความคิดทั้งจิตใต้สำนึกมันเหมือนเข้าใกล้แล้วร้อนมีปัญหาตลอดเวลาเนี่ยความสัมพันธ์นี้มาดูเขาบ้างค่ะ The Fool คนนี้ก็โอ้อิสระมากคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยนะถ้าไม่ใช่คนอายุน้อยเขาก็เป็นมีความแบบ เป็นเด็กมีความเวลาอยู่กับคุณเขาเหมือนไม่มีการตัดสินใจทำอะไรเป็นคนที่รักอิสระมากแล้วก็ค่อนข้างเจ้าชู้เลยเนี่ยไพ่บอกว่าเขาไม่ได้คิดอะไรเลยนะ ทุกอย่างปล่อยให้มันเป็นไปตามเวลาทุกอย่างไม่ได้แบบจะไขว่คว้าหรือจะตัดสินทำอะไรทั้งนั้นนะคะไพ่เจ็ดถ้วยนะคะก็ปล่อยมันลอยอยู่งั้นถ้ามีคนบอกให้เขาต้องชัดเจนหรือทำอะไรเขาก็จะปล่อยเป็นมันไปอย่างนี้เพราะว่าไพ่บอกว่าเขาก็มีความเป็นตัวเองนะควีนถือดาบนะควีนถือดาบก็มีความ เมื่อคุณเป็นอัศวินดาบกับเด็กดาบเขาก็เป็นควีนดาบแล้วเขาก็จะเหนือกว่าคุณให้ได้นะคะก็คือนิ่งมาก็นิ่งกลับไม่สนใจแล้วคือนิ่งเนี่ยคุณทุกข์คุณแบบเหนื่อยนะแต่เขาแบบเที่ยวหลั่นล้าคุณก็เลยไพ่ judgment ของคุณอ่ะมันก็เลยเหมือนแบบ the fool judgment น่ะก็คือแบบปล่อย ปล่อยอิสระนะคะรับการปลดปล่อยคือแบบอยากปล่อยตัวเองแล้วปลดปล่อยตัวเองแต่ว่าของเขาเป็น the fool ไง the fool เขาก็แบบ ไม่ได้คิดอะไรมากนะเหมือนเด็กอะค่ะไปเรื่อยๆไพ่เดทนะคะอดีตที่ผ่านมาพวกคุณพูดว่าเลิกกันแล้วหรอนะอาจจะพูดว่าเลิกอาจจะพูดว่าจบหรือเงียบเพื่อให้มันเปลี่ยนแปลงอะไรเนาะคุณน่ะ ชาวราศีพฤษภคิดถึงเรื่องเก่าแต่เขาคิดถึงแบบการเปลี่ยนแปลงการจบบางอย่างขอดูแนวโน้มอีกค่ะ จบในที่นี้มันเป็นยังไงในอดีตที่ผ่านมาจะบอกจบกันไปแต่ว่าไพ่ของเขาคิด Strength ชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ ไพ่ของความต่างต่างชาติต่างแดนต่างที่ต่างถิ่นต่างภาษาต่างกันมากๆอายุที่แตกต่างกันนะมีน้องหมาตาบอดเดินมานะคะ ชนโต๊ะชนนู่นชนนี่นะคะไพ่นะคะ ราศีสิงห์หรือว่าไพ่ Strength เนี่ยมันเป็นความต่างที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเองอ่ะแนวโน้มคือเขารู้ได้ว่าเดี๋ยวมันก็วนเวียนมาเดี๋ยวมันก็เหมือนกับมาหายหายอยู่เงี้ยเขาไม่ได้แบบแปลกใจอะไรเขาไม่ได้คิดอะไรมากเขาก็ไปใช้ชีวิตของเขาส่วนคุณน่ะเป็นเด็กถือไม้คุณเหมือนมองสิ่งใหม่ละอยากจะเริ่มต้นใหม่อยากจะไปอะไรละบางทีมันเหนื่อยมากๆกับความสัมพันธ์นี้มาดูค่ะคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะในความสัมพันธ์เนี้ยคุณรู้สึกนึกคิดยังไงนะคะกับความสัมพันธ์นี้หรือรู้สึกนึกคิดยังไงกับเขาไพ่บอกหน่อย Temperance นะจริงๆอ่ะ จริงๆคุณก็ยังอยากที่จะมีเขาอยู่ในชีวิตนะมันก็มี อะไรที่ดีเนาะแต่มันก็มีสิ่งที่ร้ายอ่ะก็อยากจะแบบถ้าจริงๆอ่ะถ้าจะไปต่อก็ขอให้แบบพูดคุยกันปรับความรู้สึกใส่กันอะไรที่มันทำแย่หรือลดน้อยลงก็อยากให้ทำมากขึ้นอะไรที่ทำเยอะไปก็อยากให้ลดลงนะเพราะไพ่มันบอกว่าคุณรู้สึกเหนื่อยกับการทะเลาะมาอีกแล้วนะห้าไม้เท้านะคะห้าไม้เท้ามาอีกแล้วนะอยากให้พูดอยากให้สื่อสารกันแล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันออกแนวไม่ชัดเจนเลยบางคนมีคู่อยู่แล้วอย่างที่บอกนะคะแล้วก็ไพ่สองไม้มันเหมือนกับความสัมพันธ์ที่แบบ คนนึงออกหน้าออกตาอีกคนนึงถูกซ่อนถูกเก็บถ้าคุณได้เป็นคนอยู่ออกหน้าออกตาคุณก็รู้สึกว่ามันเป็นฉากมันเป็นการละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่แต่บางคนที่อยู่เบื้องหลังคุณก็รู้สึกได้ว่าถูกทอดทิ้งถูกไม่ใส่ใจนะความสัมพันธ์นี้มันก็เลยแบบ เฮ้ยเหนื่อยนะความรู้สึกของคุณแบบว่ามันเมื่อไหร่จะลงเอยได้ดีทั้งที่คุณอยากจะปรับมากๆ Temperance อะนะ คุณพยายามยื้อพยายามปรับความสัมพันธ์หน่วงไว้แต่ว่ามันก็จะเอาแต่ทะเลาะกันเอาแต่ขัดแย้งมากมายทีนี้มาดูเขาค่ะ มาดูเขาว่าเขารู้สึกนึกคิดยังไงกับคุณเนี่ยขอดูหน่อยว่าคนคนนั้นที่ชาวราศีพฤษภกำลังคิดถึงรู้สึกยังไง The Hermit นะคะชาวราศีกันมาเกี่ยวข้องได้เขาบอกว่า ความสัมพันธ์นี้ปล่อยให้เงียบไปก่อนเขาอยากอยู่ด้วยความรู้สึกว่าห่างๆกันก่อนหรือไม่ก็มองว่าคุณเงียบใส่เขาเนี่ยแล้วก็ไพ่บอกว่าสามดาบเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ที่เงียบเนี่ยเพราะว่าปัญหาที่พวกคุณเจอมันไม่สามารถ นะแก้ปัญหาอะไรได้ ให้เขาเปลี่ยนเขาก็เปลี่ยนไม่ได้มาก หรือเขาก็ทำได้เท่าที่เขาทำนะคะเขาทำได้ที่เขาทำฉะนั้นถ้ามันมีปัญหา ก็ต่างคนต่างเงียบไปก่อน ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองไปก่อนนะไพ่ The Hermit ครูบาอาจารย์นะคนที่ทำงานด้านแบบแนะนำแนะชีวิตคนอื่นอะไรเงี้ยคอยสั่งสอนเนาะไพ่หกถ้วยเขาบอกว่าไม่เป็นไรเงียบเงียบเงียบไปแล้วเขาแบบ อารมณ์ดีแล้วค่อยกลับมานะอารมณ์ดีเพราะเขาคิดว่าคุณอารมณ์ดีเดี๋ยวคุณก็กลับมาค่ะนะเพราะมันอาจจะวน loop กันอยู่หลายรอบแล้ววน loop กันมากมายแล้วอ่ะเขาบอกว่าสุดท้ายเดี๋ยวมันก็กลับมานะเพราะว่าไพ่บอกว่าตั้งแต่แรกที่ขึ้นมาว่าเหมือนมีคนเก่ากลับมาฉะนั้นการกลับมาของพวกคุณอ่ะมันวนๆเวียนๆอยู่อย่างเงี้ยค่ะ มาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณค่ะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณประจำวันที่ 16 ถึง 31 ตุลาเนาะคลิปออกช้านะวันนี้ 16 แล้วนะคะ ขอดูหน่อย อ่ะ King เหรียญความนิ่งที่เกิดขึ้น The Emperor King เหรียญชาวราศี มังกรพฤษภกันเนาะแล้วก็ ความนิ่งอ่ะแล้วก็มีไพ่ The Emperor มาด้วยนะ The Emperor ชาวราศีเมษได้นะ แล้วก็ข้าราชการมียศมีตำแหน่งแล้วก็เป็นนักการเมืองได้นะคะ แต่ว่าคนคนนี้ท่านโดยนิสัยเลย มีอีโก้มากๆ วางตัวเพิกเฉยเป็นผู้นำสุดๆนะ ทั้งมี King เหรียญทั้งมี The Emperor อาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะ มันเหมือนกับ ดื้อแข็งต่างคนต่างนิ่ง คุณยังถือเขาไว้ค่ะ แต่คุณก็เลือกที่จะวางนิ่งนะ ในช่วง 15 วันนี้ต่างคนต่างแบบทิฐิแรงอีโก้แรง แต่ความรู้สึกอะมันยังเหมือนกันก็คืออะไร เธอง้อฉันก่อน เธอแบบอ่อนลงก่อนหรือว่า มันเป็น10ถ้วยอะเนาะนะบางคนยังทำธุรกิจร่วมกัน มันก็ต้องยังมีการพูดคุยสื่อสารกันนะคะบางคนเป็นครอบครัวกันยังไงมันก็ยังอยู่ในบ้านเดียวกัน หรือยังต้องเชื่อมโยงกัน แต่ด้วยทิฏฐิเขาต่างคนต่างรู้ว่าอ่ะเราก็ยังเป็นคนที่ไม่ได้ตัดขาดกันไปนะ10ถ้วยอะค่ะ ยังต้องมีอะไรที่เกี่ยวข้องกัน10 3เหรียญด้วยนะคะบางคนเป็นครอบครัวมีข้อตกลงมีสัญญามีอะไรเยอะแยะมากมายที่ทำให้หลุดกันไม่ได้ แต่นะคะมันเป็นช่วงของความนิ่งนะยิ่งนิ่งยิ่งรู้สึกว่ามันขาดหายไปสามไม้อะบางคนจะได้หันหน้ามาพูดคุยกัน แต่คุยแบบ ต่างคนต่างมีอีโก้อะนะต่างคนต่างแบบ คุยกันในลักษณะที่ ฉันก็ไม่แพ้เธอก็ไม่แพ้ก็จริงๆก็ไม่รู้คุยกันนะคะถ้าเงียบได้ก็เงียบไปก่อนนะเพราะไพ่สามเหรียญมันเหมือนการหันหน้ามาพูดคุยกันสามไม้แต่ว่าพูดคุยได้มันไม่ได้เคลียร์ปัญหาของพวกคุณน่ะนะคะเพราะว่าคนหนึ่งอ่ะเป็น The Emperor คือเขาไม่อ่อนแน่นอน King เหรียญน่ะยังอ่อนได้นะอะไรยอมได้ก็ยอมอะไรเฉยได้ก็เฉย King เหรียญอาจจะเป็นแบบนั้น แต่ The Emperor เหตุผลของฉันคือถูกต้องเหตุผลของ ที่มันเกิดขึ้นที่เขาจะต้องให้เป็นอย่างนี้มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะอารมณ์ของไพ่ฉะนั้นพวกคุณนะต่างคนต่างดื้อมากๆเลยนะคะในช่วงวันที่16ถึงอาจจะบางคนไม่ได้คุยกันเลยแต่บางคนอ่ะมันเหมือนมีข้อตกลงหรือมีธุรกิจหรืออยู่บ้านเดียวกันมันก็จะเหมือน ต้องพูดต้องคุยอะค่ะนะแต่ก็คุยในลักษณะฉันก็ไม่แพ้เธอก็ไม่แพ้อารมณ์ประมาณนี้นะคะอ่ะมาดูกันว่าคุณจะรู้สึกแบบไหนคะในช่วง15วันเนี่ยความรู้สึกของคุณเลยอะมันจะเป็นแบบไหนคะ1ไม้3เหรียญ คุณอยากจะเริ่มพูดคุยเคลียร์ใจจริงๆ3เหรียญมาอีกแล้วนะ จะเริ่มพูดคุยเคลียร์ใจแต่พลอยบอกเลยว่า8ดาบ ไม่ได้เป็นไปที่คุณต้องการ1ไม้ก็คือเนี่ยแหละเริ่มกันใหม่พูดคุยกันให้ชัดเจนคือเคลียร์จะอยู่ต่อจะพอแค่นี้จะเริ่มใหม่หรืออะไรก็ช่างจะต้องพูดอยากจะพูดมากๆแต่รู้เลยว่าพูดไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะสุดท้ายคุณอึดอัดหรือเหนื่อยอะค่ะมันอารมณ์แบบ โอ๊ยอะไรอย่างเงี้ยอร่อยโอ๊ยไม่อยากคุยก็อยากคุยก็อยากอยากพูดก็อยากแต่ว่า ถ้ารู้ว่าพูดแล้วมันไม่ได้ดีขึ้นน่ะมันก็เป็นลักษณะของแบบ ไม่พูดดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาดูอะค่ะ ของเขา8ไม้เขายังก็อยากพูดกับคุณนะแต่ว่าเหมือนกันเลย <laughs> เหมือนกันเลยไม่มีใครยอมใครนะคนหนึ่ง8ดาบคนหนึ่ง3ดาบก็รู้ว่ามันไม่มีจุดลงตัวที่พวกคุณจะเคลียร์กันได้อีกแล้วอ่ะมันเหมือนกับเธอก็ไม่ยอมฉันก็ไม่ยอมตามด้วย The Moon ค่ะนะคะ The Moon ก็คือความรู้สึกแบบ หลอกหลอนหรือไม่ชัดเจนไม่มีอะไรดีมีคำพูดหรือการกระทำมันเหน็บแนมมันกระทบหรือว่าความรู้สึกเขามันก็ไม่ได้แบบ มันไม่ได้ดีไม่ได้โล่งอ่ะเหมือนกับบางครั้งก็เหมือน ความสัมพันธ์ที่มันมาในรูปแบบนี้มันแบบทำให้เหนื่อยนะก็คือแบบ พูดไปก็เท่านั้นทะเลาะกันเหมือนเดิมคุณอาจจะบ่นเขาเขาอาจจะไม่พอใจคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะอยู่ในภาวะเนี่ยคือต่างคนต่างซีเรียสแล้วกันถ้าไม่คุยกันได้ ก็โอเคอยู่นะเดือนนี้นะคะ อ่ะมาดูกันค่ะ ขอไพ่สรุปไพ่แนะนำหน่อยค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรกับชาวราศีพฤษภไหมคะ10ดาบโอ้ไพ่นะคะ2เหรียญ เจ็บแค่ไหนปวดแค่ไหนก็ยังต้อง ประคองอยู่ในความสัมพันธ์ยังวนกันอยู่อย่างนี้นะ10ดาบแล้วก็2เหรียญก็ยังยื้อกันไปยื้อกันมามี3เหรียญมาอีกแล้วเพราะพวกคุณอาจจะมีข้อตกลงกันหรือมีการต้องรับผิดชอบชีวิตการ support ดูแลกันหรือเปล่านะคะเพราะว่าไพ่มันบอกว่ามันมีข้อตกลงอยู่ตรงนี้บางคนอาจจะแบบอยากหย่าแต่ว่ามันมีเรื่องทรัพย์สินเรื่องข้อตกลงอะไรเอกสารหรือทรัพย์สินอะไรบางอย่างที่มันยังแบ่งไม่ได้เนี่ยมันก็ยื้อกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะเนาะถ้ายิ่งเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ มันเหนื่อยมากๆแต่เหมือนคุณยึดติดกับคำพูดคำสัญญาค่ะคุณควรปล่อยคำสัญญานะบางคนเอาความรู้สึกแบบ เรียกว่าอะไร นะ เหมือนเอาเหตุผลที่ตัวเองจะอยู่ตรงเนี้ยมาหลอกตัวเองตลอดเวลาค่ะเนาะฉะนั้นมันเหมือนกับไปยึดติดกับอะไรบางอย่างมันทำให้ทั้งเจ็บทั้งเหนื่อยแต่ก็ยังคงต้องอยู่อันนั้นก็ไพ่ก็บอกคุณว่าคุณก็ที่พูดมาก็คุณก็น่าจะรู้แล้วว่า คุณควรทำยังไงถ้ามันแย่มันคุยกันแล้วหลายรอบมันไม่มีการเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณไม่คิดว่าเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่คุณตัดเขาไม่ได้นะ คุณก็ควรจะเดินออกมาหรือปล่อยให้ตัวเองได้อิสระสักอย่างถ้าคุณหลอกตัวเองว่า เขาก็ยังเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะยังทรมานบางคนพลอยไม่ได้ว่านะแต่มันลักษณะแบบบางคนใช้เวลานานบางคนก็ใจแข็งแป๊บเดียวแต่มันไม่ใช่ว่าคุณจะต้องอยู่ตรงนี้ตลอดชีวิตนะคะบางคนบอกว่าเจ็บทรมาน ออกได้นะแต่ขอเวลาหน่อยเจ็บมากๆนะยังออกไม่ได้ก็รอกันไปก่อนนะบางคนพอแบบจะตัดได้ก็ตัดได้เลยฉะนั้นคุณก็ต้องหาวิธีของคุณที่ไม่ทำให้คุณรู้สึกอยู่กับตรงนี้ตลอดไปเขาไม่เปลี่ยนคุณไม่เปลี่ยนหรือความสัมพันธ์คุณไม่ได้อยากได้อะไรคุณอาจจะอยากได้ความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับ เหมือนเมื่อก่อนที่ตอนคุณให้ฉันนะคุณยังทำได้เลยวันนี้คุณเบื่อขนาดนั้นเลยเหรอทำไม่ได้เลยเหรอนะคะนั่นแหละ ถ้าเขาได้เปลี่ยนไปแล้วแล้วเขาไม่กลับมาแบบนั้นคุณคาดหวังแบบกลับมาทำดีมาใส่ใจเหมือนเดิมในเมื่อเขาไม่กลับมาคุณก็ต้องหาทางไปอะค่ะที่ไม่ใช่ว่านั่งรอเขาแล้วคุณก็แบบอยากได้แล้วก็ทะเลาะกันในเรื่องเดิมๆอะไรเงี้ยค่ะเนาะนะไพ่ก็บอกไปนะอ่ะนะคะมาดูเซียมซีอี้จิงนะคะเซียมซีอี้จิงอยากบอกอะไรเพิ่มเติมกับคุณคะ ใบที่43ค่ะ ชีวิตที่สุขสบายเผื่อใจไว้วันที่ตกบ้างนะคะมันก็จริงๆวันนี้เราไม่ได้สุขสบาย มันมองกลับกันได้นะถ้าวันนี้คุณไม่สุขสบายคุณก็เผื่อใจไว้วันหน้าว่า คุณออกได้คุณต้องมีความสุขค่ะไม่ใช่แบบฉันวันนี้ฉันสุขสบายวันหน้าฉันก็สุขสบายมันก็ไม่ใช่หรือวันนี้ฉันทุกข์วันหน้าฉันก็ต้องทุกข์คุณก็ต้องขนขวายที่จะเปลี่ยนตัวเอง move ตัวเองออกมาจากสิ่งที่คุณกำลังเจออยู่เนาะนะก็ขอให้เป็นกำลังใจให้ชาวราศีพฤษภแล้วกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับทุก Subscribe ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะคะ สวัสดีค่ะ